เห็นปะ เห็นปะจ้ะเนี่ย เห็นปะพี่น้องนี่ นี่ ดอกนึง นี่น้องเบิ่งเด้อ เนี่ยเห็นปะดอกงามปะพี่น้อง อุ้ยเสียงเสียงงามเนาะพี่น้องเนาะอุ้ย มันมันมันพี่น้องมัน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  นี่จ้าพี่น้องอาไอ้หน้าเพิ่นมาก่อนพี่น้องดอกงามงามเลยจ้านี่นี่นี่ละนี่ละกองนี่ละนี่ เนี่ยพี่น้องมันกำลังหาหน้ากำลังหาเนี่ยว่าเพิ่นมาก่อนอุ้ยดอกงามพี่น้อง มาหอดป้าเห็ดแล้วจ้ะพี่น้องหลังจากกินข้าวอิ่มพาพี่น้องเพิ่นมาหน้าเพิ่นพามาเก็บเห็ดไอ้เพิ่นว่าเห็ดออกหลายพี่น้อง มันเป็นเห็ดปาล์มจ้ะมันมันเป็นเห็ด เห็ดฟางเขาเนาะจ้ะเห็ดฟางเห็ดเฟียงเขาเนี่ยอีสานเขาเอิ้นเห็ดเฟียงคนไทยเพิ่นเห็ดฟางเนาะจ้ะแต่มันเกิดน้ำต้นปาล์มพี่น้องไปสิพาไปเบิ่งกันพี่น้อง เนี่ยพี่น้องไอ้พี่น้องเพิ่นพามาหาจ้ะโอ้ยเพิ่นได้หลายพี่น้องเห็ดเฟียงเห็ดเฟืองเห็ดฟางนะคะ นี่กำลังหาอยู่พี่น้อง กำลังหาอยู่จ้ารอยายอยู่นั่นน่ะเดี๋ยวยายดูก่อน รอยายอยู่นั่นล่ะ มันลุ้นกันพี่น้องลุ้นลุ้นกันเด้อจ้าเด้อว่าจะได้บ่ มากับหลานน้อยพี่น้อง แต่กันพ่อนี่ดอกงามงามที่เพิ่นว่า เดี๋ยวพาหลานไปเขาทางใหม่กันทางนี้มันจะเขายาก แป้หนูเดินไปทางอื่นก่อนลูกเดินไปทางโน้น มาทางนี้มาทางนี้โอ้ยอุ้ยเห็ดยังมาดอกงามแต่พี่น้องเห็ดเบื่อหรือเปล่า ดูน่ะเห็นปะโอ้ยมาดอกไงแต่เห็ดเบื่อฮะ บ่ก็บ่เห็ดเบื่อ <laughs> เอาเห็ดเบื่อเพิ่นเบิ่งอยู่ สายสายเดี๋ยวเจรอยายแป๊บนึง ไอ้เจรอยายอยู่นี่ ฝนมาไหนดอกใหญ่
อืมมันเหลือตาเขา
อุ้ย
ที่ข่อยมาที่แรกมันหลายกูนี
โอ้ พี่น้องใช่ล่ะ
่ นั่นแน่เห็นบ่ล่ะ
ซูมมาไกลๆกัน
มันเหลือตาเขาเด้นี่
อุ้ยพี่น้องพุ่นน่ะเห็นบ่จ้า เนี่ยคนเหลียวบ่เห็นพี่น้อง
มันบ่คนบ่เห็นนี่งัดออกมันหันเด้นี่
แล้วสิเก็บสิเก็บกันไหมเบิ่ง มือไป อู้
นั่นล่ะ
หุย
แกที่กูมาที่แรกดำปีดำปี
จ้าเบิ่งนะพี่น้อง เห็ดฟางจ้ะเห็ดเห็ดฟางเห็ดเฟียงไอ้ไอ้หยังล่ะ ไอ้ ไอ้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 ต้นปาล์มจ้ะ
เนี่ยมึงมึงมึงสังเกตเบิ่งโลดมันสิอยู่ตั้งแต่ใต้
เออ พี่น้องอุ้ยดอกงามดอกงาม
นี่ล่ะบางคนเขาเอาเด็กน้อยมาเขาเขามุดเอาในนี่
อ่ะ อุ้ยดอกงามดอกงามเขาหมุดเอาแต่พ่อแม่น
อืมเออ
อุ้ยพี่น้องพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไปเบิ่ง พี่น้องเบิ่งเด้อสิไงขึ้นเบิ่งพี่น้องเห็นปะ เห็นปะจ้ะเนี่ย เห็นปะพี่น้องนี่ นี่ ดอกนึง นี่พี่น้องเบิ่งเด้อ เห็นปะดอกงามปะพี่น้อง อุ้ยเสียงเสียงงามเนาะพี่น้องเนาะอุ้ย มันมันมันพี่น้องมัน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  มันเลยพุ่นอุ้ยจะดอกงามๆพี่น้องอุ้ยมาเด้อมาเด้อจ้ามาเด้อ เห็ดเฟียงนะจ้าเห็ดเฟียงปาล์มพี่น้องมาเด้อพี่น้องเอ้ยบ่ต้องซื้อผู้ใดมันหาก็ได้กินจ้ามาเด้อ ผู้ใดมันหาสิได้กินเลยพี่น้อง เอาบ่ต้องซื้อก็ได้นี่ บ่ต้องซื้อบ่ต้องหาพี่น้องเอ้ยของธรรมชาติจ้ะพี่น้อง เราก็มาหาเก็บน้ำสิละจ้า เพียพี่น้องเบิ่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 งเพียเพียเพียพี่น้องเบิ่งนะอุ้ยบานมาแล้วพี่น้องพุ่นนะ อุ้ยเห็นมาพี่น้อง อุ้ยเป็นเวลาเกิดที่ทางใต้เนาะพี่น้องเนาะเบิ่งนะอุ้ยงามงามงามพี่น้องงามงาม เบิ่งนะเบิ่งนะ อุ้ย อ่อนซ้อนหลายพี่น้องเลย เวลาเกิดที่ทางใต้ นะ นี่ดอกหนึ่งโอ้ยพี่พี่น้อง ดอกหนึ่งกำลังไงเอาอยู่ เบิ่งเด้อสิได้บ่เฮ้อ จ้าอยู่ในโกนพี่น้องพุ่นน่ะเบิ่งเด้อพุ่นน่ะหลายบ่พี่น้องหลายดอกอยู่จักสิบดอกนี่ละ จ้าจ้าจ้าเอาใส่เอาใส่ถุงกันพี่น้อง
ว่าเกิดให้แน่เกิดที่นี่โกนเนี่ย
ฮะ น่ะพี่น้องน่ะเห็ดเห็ดฟางหรือเห็ดเฟียงจะพูนเห็นบ่พี่น้องเสื้อขาวๆทางในพุ่น อ้ายเพิ่นก็เพิ่นน่ะหลายหลายพี่น้องเพียอะไรพี่นี่แม่นเมื่อจ้ะนี่ นี่นี่กำลังออกกำลังเป็นจีเป็นเสียอยู่พี่น้อง
เต็มหนึ่งนี่นี่ถ้าจะสีตอนบ่ายสามบ่ายสี่
นี่ไหน อืมเอาดูสินั่นน่ะโอ้ยนั่นลูกกู นี่จ้ะนี่นี่นี่เห็นปะ นี่เห็ดฟางอ่ะ เดี๋ยวออกไปหาหลานกันเดี๋ยวพี่น้อง มาลุ้นกันนะจ้ะว่าสิได้นั่นบ่กำลังเป็นเสื้อเต็มอยู่พี่น้อง จ้าจ้าเดี๋ยวออกไปหาหลานกัน โอ้ยไอไอบรรยากาศก็เย็นเย็นจ้าพี่น้องยังมองจะไม่เก็บเห็ดนะจ้าเย็น แต่ว่าแรงพี่น้องเขาทงได้ก็คือกันเหมือนจ้า ไปเพิ่นเริ่มแดงมาแล้วฝนก็บ่มาเนาะจ้าเนาะนี่มันแห้งนี่ล่ะ ฝนแรง แต่ว่าฟ้าเพิ่นสีสวยๆพี่น้อง นี่ล่ะนี่ล่ะกองที่เฮามาเฮ็ดกันพี่น้องพุ่นน่ะต้นปาล์มเขาขุดทิ้งนะจ้ะเขามากองทับถมกันไว้อ่าทับถมกันไว้เดี๋ยวโดนไปมันก็จะเกิดเป็นเชื้อราจ้ะเชื้อราก็เป็นเห็ด อ่าเพิ่นนี่ละปีที่สองจ้ะมันออกเห็ดออกเห็ดที่เฮาได้เก็บกันพี่น้อง นี่ เบิ่งนี่ดอกบานมัน แต่เห็ดฟางเฮาธรรมดาเนี่ยแหละเห็ดฟางเฮาคือเฮาเอาฟางมาเฮ็ดอะจ้ะแต่แค่เพิ่นเป็นเห็ดมันเกิดน้ำต้นปาล์มเฉยๆพี่น้อง ยากนะไอ้ นี่แหละจ้านี่ หลานข่อยนี่แหละพี่น้องไอ้เพิ่นเป็นหวัดก็บ่ให้เพิ่นไปโรงเรียนนะเพิ่นมานำง่ายหลายพี่น้องหาเห็ดแน่มันก็เอิ้นหาง่ายโพดโพพี่น้อง
นี่อะไร นี่อะไร นี่อะไรครับ นี่อะไร นี่อะไรครับ
ดูมันสอดิเห็ดจ้า
นี่เฮ็ด
เห็ดฟาง
นี่เฮ็ดฟาง
หนูอยากไหม
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
ไม่เอากิน
มันกินได้นะ
ไม่กิน
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
มีโรคไหม
มีสิรถมันวิ่งอยู่ถนนนั่นนะพี่น้องลมพัดวีวี
มีโรคไหมอ่ะ
มีมีลูกมีมีเดี๋ยวยายดูถ่ายบรรยากาศให้ดูก่อนนี่แหละจ้า ดูทางเขามาเอาพี่น้องทุลักทุเลถ้าหน้าฝนจะมาอย่างเนี้ยตอนนี้มัน มันมันแรงมันก็เลยมาง่ายหน่อยนึงพี่น้อง เดี๋ยวจ้าเดี๋ยวจะหาอีกจักน้อยเกินพี่น้อง นั่งจักน้อยเกินเดี๋ยวจะหารุ่นอีกว่าเฮาสิได้หลายส่ำไหนนะจ้าเนาะเดี๋ยวนั่งสักพักกันจ้ะ นี่จ้าพี่น้องอาไอ้หน้าเพิ่นมาก่อนพี่น้องดอกงามๆนี่จ้านี่นี่นี่ละนี่ละกองนี่ละนี่ เนี่ยพี่น้องมันกำลังหาหน้ากำลังหาเนี่ยมาเพิ่นมาก่อนอุ้ยดอกงามพี่น้องเห็ดฟางนะคะ อันเห็ดเฟี้ยงต้น ต้นปาล์มเนาะ
ต้นปาล์มต้นปาล์ม
ดอกงามบ่พี่น้องนะ เฮาหาอยู่หากินพี่น้องเฮาบ่ต้องซื้อจ้ะนี่ของกินธรรมชาตินะคะไม่ได้มีสารพิษ
มือว่ามือมือเช้านี่ปลารวยมา
เห็ดลิ้นจือใหญ่พี่น้อง เห็ดลิ้นจือใหญ่ โอ้ย วาสนาข่อยก็จะได้เห็ดบดนี่ละพี่น้อง ข่อยก็จะเอาเห็ดบดนี่ละ เออมันแก่แล้วจะแก่แล้ว โอ้ยหลานข่อยก็มาลี่อยู่พุ่นน่ะไอ้จีไปเข้าร่มก่อนลูก โอ้ยพี่น้องข่อยก็จะมายันแตะน้ำหลานข่อยแล้วก็ วาสนาข่อยก็จะพ่อแตะเห็ดลิ้นจือใหญ่ละพี่น้อง เลยแต่ละดอกไหมเห็ดลิ้นจือใหญ่ไอจีไปเข้าร่มก่อนลูกไปมันร้อนไปลูกไป ไปเร็วๆเร็วๆเดี๋ยวยายพาเก็บเห็ดเร็วๆ ออกมาพักยกกันพี่น้องเบิ่งมือ ให้ก็มาขุดทานจ้ะ <laughs> ให้ก็มาโกยทานอันนี้นี่เด้อเด้อเพิ่นน่ะอู้ยเบิ่งเด้อพี่น้อง หาวนอยู่หม่องเดียวนี่แหละจ้ะหาวนอยู่หม่องเดียวมันมันหลบตาคนคนบ่ค่อยเห็น ผู้ใดเขาเอ้ยผู้ใดหาก็ได้พี่น้องนี่ เงี้ยงกันจะเห็นว่าดอกงามบ่พี่น้องเห็ดขอนก็มีด้วยจ้ะอันนี้เขาเรียกเห็ดบดเห็ดขอนขาวไอ้เห็ดขอนขาวต้นปาล์มจ้ะเพิ่งนะ โอ้ขอยก็อยากขาหลานข่อยพี่น้องข่อยอยากขาไอจีหลายๆมันโอ้ยเหยียบกระตาเห็ด งอแงพี่น้องมื้อนี้งอแงน้องไอเจียลมไม่ดีเลยงอแง นั่นน่ะเขาเป็นหวัดเขาเลยงอแง
โอ้แม่นแม่นแม่นพวกงดฮิตพวกงดฮิตเขาก็เป็นหวัด
อืมเขาเป็นหวัด โอ้ยมาเด้อเลลี่อยู่หันละอันผู้ทางนั้น หัวขวนกันแล้วพี่น้องเพราะว่าปลาป่ามันก็ดำเนาะมันเป็นมันเป็นทานเนาะจ้ะมุดเข้าไปโผล่ขึ้นมาว่า <laughs> ว่ามันงอป้าตามหารถจะนะ <laughs> โอ
ว่าจะเฮ็ดหยังอยู่ยัน
้ย มามามืออื่นมาเอาไหม
แม่แพทย์
พอแล้วได้หลายก็มูเลยจะหมุนหลายมืออื่นมาหมุนไหมมามามืออื่นหมุนหมดมือ
อยู่บ้านก็กินบ่เบิดล่ะ
อ่าเดี๋ยวจะน้อยกลับแล้วพี่น้องพักจะน้อยกันเดี๋ยวก็กลับแล้ว พูดละพี่น้องทางเมื่อบ้านข่อยเขาในป่าพูดละบ้าน นี่พี่น้องเฮ็ดไข่นี่เฮ็ดไข่เด้ออันนี้เฮ็ดไข่ เบิ่งเบิ่งพี่น้องไปมาแล้วพี่น้องข่อยหมุนโดนก็มูได้หลายจังไดอ่าพี่น้องโสกพลหมุนคักหมุนแหน่ดอกว่าเป็น
เดียวได้นั่น
บ่
มองจะไปเอานั่นก็บ่ได้นั่น
ว่า บ่ ว่าแม่รถจะน่าน้ำหางอปลาจ้าได้เต็มกระตาเลยพี่น้องโอ้ยสมกับเพิ่นหมุนอยู่ดอกพี่น้อง
มองเดียว
ป้าดพี่น้อง อันนี้ดอกบานนะคะ นี่ดอกบานอุ้ยสมกับเพิ่นหมุนคักหมุนเนี่ยยี่ดอกหมูข่อยก็ย่านตะดำเพิ่นแล้วบ่ย่านดำแล้วพี่น้อง เพิ่นน่ะเพิ่นได้อู้แต่ดอกงามๆเนาะเสียงงามจะไปเล่นของยายการนะลูก
บู๊ยของปลาลำก็ดอกง่ายเนี่ย
ของข่อยดอกใหญ่ของอันนั้นน้องทางใต้นั่น
โอ้
เอามามามาเอาพอแล้วพอแล้วของยายการนี่ลูกของยายการยายการก็ได้เยอะ
ของใครละดอกบานเนี่ย
ของข่อยนั่นละขอยได้ดอกบานหลายเด้อ
น้องสวย
ดอกบานเห็นหลายอยู่
ฮะ
สวยมาก
สวยมาก
สวยมากเลย
ป้าเราจะกลับแล้วบอกยายการยายการม่อนข้ากระหมัวดูหน้ายายการสิดูพี่น้องเอ้ยเบิ่งพี่น้องข่อยเบิ่งหน้าข่อยจนเบิ่งเพิ่นสุดมาหาเห็ดพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวขอไปอาบน้ำอยู่คุณฟัง
นี่ เบิ่งสุดมาหาเห็ดเพิ่นดูฟิวฟิวเลยพี่น้องโอ้มาชิวๆแต่พอไอ้กองกองปาล์มเขาเผากระดำพี่น้อง เพิ่นมากางเกงขาสั้นมุดขึ้นมาว่าแม่นงอปลาน้ำหารจนาพี่น้อง โอ้ยนี่ล่ะผู้ใดมั่นหมุนก็ได้หลายจ้าฉันก็มั่นหมุนอยู่แต่ว่าฉันยาก ไอ้บ้านสวนแม่ลำยากหลานจ้ะพี่น้องน้องไอจีเพิ่นบ่เพิ่นเป็นหวัดเอามานํเพิ่นเลยอย่างงอแงจังน้อยจ้าอาจังน้อยจะพากลับแล้วพี่น้องจะพากลับแล้วหน้าเพิ่นยางไปล้างโตก่อนนะจ้าเนาะเดี๋ยวจะพากลับแล้วจ้า ยายขับรถไปหน่อยเดียวก่อนลูกขับรถไปหน่อยเดียวก่อน มาหอดบ้านนะจ้าไอจีไอจีลงมาถึงบ้านแล้วค่ะบอกสิ โอ้ยพาหลานหน่อยไปเก็บเห็ดมาหอดบ้านเลยพี่น้องมือมือข่อยดำปื้อปื้อเลยพี่น้อง <laughs> ไปเล่น ป่าเห็ดเฟี้ยง เดี๋ยวจ้าเดี๋ยวจะเอาไปใส่จะเอาไปเทเบิ้งว่าได้หน่อยให้ได้หลายกันนะจ้านะเพิ่งมาหอดเมื่อกี้แหละพี่น้องเดี๋ยวเอากระตาเห็ดลงกันพี่น้อง นะของหนูอ่ะ นี่ ตะกร้าเห็ดค่อยนะคะมีทั้งเห็ดบดมีทั้งเห็ดเฟืองพี่น้อง เดี๋ยวจะเอาไปเทกันจ้ะ มาถึงบ้านเราก็เก็บเห็ดออกจากตะกร้ากันพี่น้อง
มันหนาว
อะไรลูกมันหนาวหนูก็นั่นสิยายเก็บเห็ดออกจากนี่ก่อน โอ้ยขาข่อยก็เลยหลุดขาเห็ดข่อยเลยหลุดพี่น้อง เอา โอ้ย นี่จ้ะนี่ปนกันพี่น้องทั้งไข่หน่อยไข่ใหญ่ตรงนี้อุ้ย ซื้ออยู่นี่ก็จะหมดหลายบาทด้วยจ้ะอันนี้ดอกบานเพิ่น อันนี้ดอกบานนะคะดอกบานในถุงค่ะ ดอกบานก็จะปิ้งซุปแบบพี่น้อง เอ้ยมันดอกบานพี่เม็ดข่อย อันนี้ดอกบานนะจ๊ะนี่เห็นไหมนั่นนะ อันนี้ดอกบานนะคะ นี่พี่น้อง ดอกบานก็ได้หลายเติบอยู่พี่น้อง เห็ดเฟี้ยงนะจ๊ะเห็ดเฟี้ยงเด้อผู้ใดอยากซุปผู้ใดอยากซุปก็ไปเก็บเอาเด้อจ้าเด้อ ล้างได้แล้วพี่น้องขาวดีป่ะจ้ะเนี่ยแต่ดอกงามๆพี่น้อง ล้างเสร็จแล้วนะจ๊ะเก็บไม้ไม้ไปจากดำๆจ้ะแต่นี่ล้างแล้วล้างสามน้ำสี่น้ำไปที่พี่น้อง เพราะว่าย่านให้มันแหย่มันย่านมันแหย่ย่านมันนั่นเป็นวันพฤหัสเนาะเพราะว่ามันเกิดอยู่กับกอง
อะไร
กองไอ้ยูคาที่เพิ่นเผานะจ๊ะ ก็เลยล้างสามน้ำสองน้ำสามน้ำแล้วพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ้านสวนแม่หล่ำก็สิขอจบเพียงเท่านี้เนาะจ้ะเนาะ จังไดก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจเป็นกำลังใจให้บ้านสวนแม่หล่ำในเด้อจ้ะเด้อสิได้มีกำลังใจ ทำคลิปออกมาให้เบิ่งเรื่อยๆจ้ะสำหรับคลิปนี้มื้อนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แต่ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะเดี๋ยวเจอคลิปใหม่เด้อจ้า